ห้าอันดับตัวละครสุดเก่งจาก Anime World Tower Defense อันดับที่ ห้า โกโจ ซาโตรุ ถ้าให้พูดถึงตัวละครที่สามารถหยุดเวลาได้นานที่สุดครับทุกคนคงหนีไม่พ้นโกโจครับหนึ่งในตัวละครที่มีผู้คนชื่นชอบอย่างมากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นทั้งใน anime มังงะหรือว่าเกม ถึงแม้โกโจจะไม่ใช่ตัว damage ที่หนาที่สุดครับทุกคนแต่ความสามารถของมันนั้นเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นมากๆครับ โกโจในส่วนของร่างแรกครับทุกคนสามารถหยุดเวลาได้ถึง สี่สิบ วินาทีเลยนะครับผมแล้วก็บวกกับ passive ของมันครับสามารถ slow ศัตรูได้ด้วยนะ ในส่วนของร่างที่สองครับทุกคนจะเพิ่มการหยุดเวลาเป็น ห้าสิบ วินาทีครับมันดูเหมือนน้อยใช่ไหมแต่บวกกับการโจมตีที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้ง สาม ท่าครับทุกคนนั่นก็คืออาไค knockback ศัตรูครับโซละ slow ศัตรูครับและมูลาสกีครับทุกคนทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค บวกอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดศัตรูแล้วก็ boost slow effect อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือเป็นหนึ่งในตัวละครสาย support ที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเจ้าโกโจซาโตรุตัวนี้ครับ
挙式。紫。
อันดับที่สี่ ฟูชิโงโระ เมงุมิ หนึ่งในตัวละครสาย summon ที่เก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้คงยกให้เจ้าเมงูมิครับทุกคนเมงูมิเป็นตัวต้นเกมและตัว late game ได้ดีมากๆครับถึงตัวของมันเองจะไม่สามารถทำ damage ได้เลยก็ตามครับแต่ถ้าเหล่า monster ที่เมงูมิเสกมาคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะทุกคนว่า damage ที่มันทำได้เนี่ยไม่แพ้พวก damage หนาๆตัวอื่นๆเลยนะครับผมแถม monster ที่เสกมาครับทุกคนยังสามารถ slow แล้วก็ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับบวกกับมี skill พิเศษอยู่หนึ่ง skill ครับทุกคนนั่นก็คือการเพิ่ม damage ของตัว summon ที่เสกออกมาทั้งหมดนะทุกคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็บวกกับการที่สามารถเรียกมโหรากาออกมาทำ damage ได้อีกด้วยนะทุกคนแถมเจ้ามโหรากาครับทุกคนยังไม่หมดนะตัวของมันเองยังสามารถเพิ่ม damage ได้ทุกๆหนึ่ง wave ครับทุกคนและก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชื่นชอบในการใช้ไต่หอคอยหรือว่าด่านต่างๆมากๆนะครับทุกคนผมจึงยกให้เจ้าเมงูมิเนี่ยอยู่ในอันดับที่สี่นะทุกคน
先に行く。せいぜい頑張れ。
อันดับที่สาม จุลคิวมีฮอค นักดาบอันดับหนึ่งอย่างมีฮอคครับทุกคนเป็นตัวต้นเกมและตัว late game ได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า passive ติดตัวของมันครับทุกคน Hunter ครับทุกๆครั้งที่มีฮอคปาด monster ได้นะจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ครับทุกคนและ อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ครับจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับเจ้าตัวมีฮอกได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเจ้าตัวมีฮอกนะทุกคนลงในต้นเกมนะครับและสามารถยื้อไปได้ใน late game นะทุกคนจะทำให้ damage ของเจ้ามีฮอกนั้นสามารถดีดไปได้หลายล้านเลยนะครับผมบวกกับ leader skill ของมันครับทุกคน Sword Master เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถ combo ตัวละครที่ติด category ของเอ่อเจ้ามีฮอคตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครเก่งๆหลายตัวนะทุกคนก็ติด category ของ Source เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผมทำให้การใช้งานของมันเนี่ยหลากหลายมากๆนะครับ มันจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับ สาม เลยนะทุกคนสำหรับเจ้าจุลคิวมีฮอคครับ อันดับที่สอง ฟูชิงุโระโทจิ ถ้าพูดถึงตัวละครที่สามารถเก็บ damage ได้เยอะที่สุดในเกมครับทุกคนคงหนีไม่พ้นตัวนี้ครับโทจิ ชายผู้เกือบปลิดชีวิตของโกโจซาโตรุได้แม้ไม่มีพลังไสยเวทเลยก็ตามหนึ่งในตัวละครที่มีผู้คนชื่นชอบเป็นอย่างมากครับและเป็นตัวละครที่หาไม่ได้อีกแล้วณตอนนี้ใน Anime World โทจิเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้จากการลงหอคอยนะทุกคนในซีซั่นแรกครับและมี skill passive พิเศษคล้ายๆมีฮอกเลยนะทุกคนแต่ damage ที่ได้จากการเก็บ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยทุกคนเยอะกว่ามีฮอกอยู่หลายเท่าครับแถมการโจมตีเมื่ออัพขั้นสุดนะทุกคนยังเป็น Full เอ โอ อี ครับระยะที่ได้เนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับทำให้เจ้าโทจิเนี่ยเก็บ damage ได้เกือบสิบล้านเลยนะครับถ้ารวม buff อะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ผมยังชื่นชอบเจ้าโทจิเป็นพิเศษอยู่แล้วนะทุกคนผมเลยให้มันอยู่ในอันดับที่สองครับ
全員じゃねえのか。よかったな。
อันดับที่หนึ่ง ซิดชาโด หนึ่งในตัวละครที่ติด meta ไม่ว่าจะผ่านไปกี่อัปเดตนะทุกคนยังคงเก่งเสมอครับและความสามารถของมันนั้นยังหลากหลายนะทุกคนมากๆเลยนะครับเทพเงาครับเป็นตัวละครที่ทุกคนควรมีนะและมันก็ทำง่ายมากๆครับส่วนใครที่ยังลง raid ของเทพเงาไม่เป็นนะทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงได้ด้วยนะเพราะว่าผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันดีกว่าครับว่าทำไมเทพเงาถึงเป็นตัวละครที่โหดที่สุดใน map นี้ครับเหตุผลแรกครับทุกคนเจ้าตัวนี้สามารถฮิวเลือดบ้านได้ครับการฮิวเลือดบ้านของเทพเงาครับไม่ใช่ฮิวครั้งละ สองสาม หมื่นนะแต่การฮิวเลือดบ้านของเทพเงาครับจะขึ้นอยู่กับจำนวน damage ที่เทพเงาทำได้ครับนั่นหมายความว่าถ้าเทพเงาทำ damage ได้ ห้าสิบ billion ครับเทพเงาก็สามารถฮิวเลือดบ้านได้ถึง ห้าสิบ billion เลยนะทุกคนแถมยังฮิวได้ทุกๆสองร้อยวินาทีด้วยนะครับ skill ที่สามครับทุกคน Atomic Orange ครับจะทำ damage กับ unit ทุกตัวที่อยู่ใน map ครับและ damage ที่ทำกับ unit นะขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราเก็บได้นะทุกคนก็เหมือนกับการฮิวบ้านเลยครับถ้าเทพเงาของเราทำ damage ได้ ห้าสิบ billion ครับก็จะทำ damage กับศัตรู ห้าสิบ billion เหมือนกันครับและก็ยัง combo กับ skill หนึ่งได้ด้วยนะทุกคน skill หนึ่งครับจะทำ damage กับศัตรูที่อยู่ใน map คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นะทุกคนของ damage ของเรานะครับผมเป็นยังไงแค่ฟังแค่นี้ก็โหดแล้วนะนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมซิดชาโดของเราถึงอยู่ในอันดับที่หนึ่งครับ
I
และนี่ก็คือทั้งหมดของ ห้า ตัวละครสุดโกงใน Anime World Tower Defense นะทุกคน ตัวละครใน map map นี้ครับทุกคนมีเป็นร้อย map นะ ซึ่งแต่ละตัวละครมีความเก่งที่แตกต่างกันนะครับ บางตัวครับสามารถลงได้ในทุก map เลยนะ ส่วนบางตัวครับไม่สามารถลงได้เลย ทุก map นะครับผม ฉะนั้น นี่คือการจัดจากการชอบส่วนตัวนะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหน มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์เช่นกันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันคลิปหน้าครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกไว้ได้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย